อันนี้ผง
โอ้ทาหัวร้านเลยเหรอเขาไปหัวร้านหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เขามีดอกไม้
อ๋อดอกไม้ดูตาหน่อย ดูตาหน่อย โอ้โห
Wow.
อื้อหือระบายหัวร้านด้วยหัวร้าน
ไม่ใช่เขามีดอกไม้
อ๋อ มีดอกไม้ โอเค
มีผีเสื้อด้วยนะ
โอเค อันนี้เราก็เติมได้เลย เขียวนิดนึง
ที่แขนเป็นสีแดง
สีแดง
สีสีแดง
สีแดง
เอา
ส่วนระบาย
เจ๊ก็ระบายใหม่
หนูหนูหนูจะเอาผมมันสีอะไรลูก
และตรงกลางเสียอะไร
หนูจะเอาผมเจ้าหญิงสีอะไรคะ
น้ำตาล น้ำตา
น้ำตาลอ่ะสีเขียวทาใบไม้อ่ะสีอะไรอีก
ล
สีฟ้า สีม่วง สีอะไรอ่ะสีม่วง
ต่อไป มาตรงที่เบนอะไอตรงที่โซ
อ่ะพ่อถือเรียกสวยไหม
นี่วันนี้พี่เบนซินมาระบายสี
พ่อพ่อดูนี่โชว์ทำสวย
ไหน โอ้เหรอ
ไหนหัวใจขอดูหัวใจหน่อย
ไปดูซิ วันนี้เด็กมาระบายสี ที่ทะเลนะทุกคน โอ้ย หัวใจเลยนี่
หัวใจ
โอ้เนี่ยแต้มตรงนี้ก็ได้นะ ใครทำหกไม่รู้เนี่ย ยังไม่ทันระบายเลย
แล้วแก้วโชว์อ่ะ
พี่เบนนี่ มันคืออะไรอะไอติมเหรอ
ไอติมอันนี้แคร์แบร์
อ๋อแคร์แบร์มีเนยหรือเปล่า
ไม่ มันโดนแขนอ่ะ
ไม่เป็นไร
ระบายทับได้
ระบายเถอะ
เนี่ยระบายทับเลย จะได้เป็นสีแดง อันนี้สีแดง
อืม
สีแดง อันนี้
อ๋อ นี่มีพี่ไปเดินดู
อันนั้นเป็นเด็กต่างหาก
อ๋อเด็กเหรอโอ้ดูพี่เป็น
ของพี่ไม่มี น้ำตาลนี่ไง เอาไปเถอะเอาไปเถอะ
อืม
ผม อันนี้ผม
โอ้ทาหัวร้านเลยเหรอ เขาไปหัวร้านหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เขามีดอกไม้
อ๋อ ดอกไม้เหรอ นึกว่าหัวร้าน
ทำไมโซไม่จุ่มก่อนอ่ะ เดี๋ยวพี่ไม่ให้ใช้แล้วก็โซไม่จุ่ม
บรรยากาศนะ
ลาบ้าระบาดโอเค
ชิลมากเลย
พ่อชอบจุ่มนี้นะ
แหลมเจริญระยองนะครับทุกคน ไอตัวระบายสีจะมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนาะ วันนี้เป็นวันจันทร์แต่ว่าเป็นวันหยุดยาว ก็เลยมีให้ระบายให้เด็กมาระบายสีเล่นกัน
ว้าวว้าวว้าว มีสีอื่นด้วย
เอาระบายหัวล้านนี่
พ่อไม่ใช่
หรือไม่ใช่เหรอ
เขามีดอกไม้
อ๋อ ไปเติมสีปะเอาถือไปให้เขาเติมปะอะแบมือ อันนี้เราก็เติมได้เลย เขียวนิดนึง
เติมเลยจ้ะ ไหนลูกเริ่มเลยค่ะระบายสีไหม
สีดำและมาตามาเร็วมาเร็วเดินตรงนี้เลย
นี่ สีสวยๆเลย สวยเลยไหม ให้พี่เบนใช้ด้วยนะ
ได้ถ้าเป็นหมดแล้วโชว์ให้
อ่าโซ่อย่าพึ่ง
ไม่เอาไม่เอาเอาสีฟ้าดีกว่า
นี่ สีฟ้าแล้วหลังจากเราไปเติมสีมาเมื่อกี้ ใครทำหกก็ไม่รู้
โชว์ไง
ผีทำหก
เออ สีทำหกอะสีหก ยังไม่ทัน <laughs> ยังไม่ทันระบายเลย สีหกนะ เขาว่าเติมได้ตลอด
เติมเองได้ด้วยเหรอ
เติมเองได้นะพ่อไปเติมเองมาเมื่อกี้
พ่อพ่อพ่อโชว์จะระบายดอกไม้ลงมาข้างล่าง
เออระบายดอกไม้เหรอ โอ้พี่เบนทำสวยนะเนี่ย
โชว์ก็ทำสวยนะ
ไหนไหนไหนโอ้โหทำไมมันเลือดเยอะขนาดเนี้ย
ไม่ใช่ข้างบน
ทำไมมือมันแดงอย่างนั้นน่ะ
ไอ
อะระบายต่อระบายต่อ
อันนี้เป็นสีแดง
สีอะไรนะ
สีแดง
สีแดง
ที่แขนเป็นสีแดง
สีแดง
สีสีแดง
สีแดง
แดง
โอเค อันนั้นระบายอะไรเนี่ย เอาอันเล็กๆนี่เนี่ย เนี่ยจิ๋วๆเนี่ย
สีชมพูเหมือนพี่อ่ะ
ทาตาดำไหมตาดำ
ต้องจุ่มน้ำก่อน
ทาสีดำที่ตาไหม เป็นตาดำเลยเดี๋ยวไปล้างที่บ้าน
อือหือ
ไม่ออกหรอก ไม่ออก ไม่ออก เนี่ยเลอะเหมือนกันเนี่ย
อยากเอาตรงไหนดีอ่ะ
ไหนอ๋อ ดูดิ เวลาผ่านไปสิบชั่วโมงครึ่งแล้ว เป็นไงมั่ง
ก็ยังระบายอยู่
ก็ยังระบายอยู่ที่เดิมนะอื้อหือเป็นไง
ยังไม่ไปไหนเลย
ยังไม่ไปไหน ดูตาหน่อย ดูตาหน่อย โอ้โหอื้อหือระบายหัวล้านด้วยหัวล้าน
ไม่ใช่เขามีดอกไม้
อ๋อ มีดอกไม้ โอเค
มีผีเสื้อด้วยนะ
โอเค
กระปุกออมสินของเธอสวยมาก
อืม
แล้วมันคือกระปุกออมสิน
ใช่ดิ มีที่หยอดด้วย
พอเอาตังค์ใส่แล้วมันเต็มแล้วมันต้องทุบนะโซ
เอาออกไง ดูตูดดิดูตูด
ไม่มี
เอาออกไงเอาตัง
ตูดของมันอะ
ตูดของมันเอา
ตูดล่างสุดอะ
พลิกดูดิอ๋อเอาตังออกไงอะ
ไม่ใช่ อันนี้
อะระบายต่อระบายต่อ
ทำไม
มันคืออะไร
ทุบ
อืมทุบอยู่ดี
ไม่ใช่
ทุบอยู่ดีมันไม่มีมันซึกซัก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 อีกแล้ว
อืม
นี่มีวิธีที่จะระบายเพิ่มเติม รู้ไหมคือตรงไหน
อืม ไง
นี่ไงหันหลัง
เลอะจะบอกว่าจะเลอะกางเกงนะ
ใช่
มันซึมมันซึม เอาห่างๆกางเกงหน่อย
พ่อดูเชอ
น่าจะซักออกแหละ
ซักไม่ออกก็งั้นน่ะ
ซักไม่ออกทำไง
ทิ้งค่ะ
ถ้าฉันไม่ ถ้ายังไม่เสร็จอะทำเอมาเดินดูก่อน
อ๋อโอ้ยตา
ตาน่ากลัวมากค่ะ เสียวค่ะระวังด้วยนะคะ ที่มันจะมาหลอกคุณ
ไม่หลอกหรอก มันเป็นผีใจดี มันเป็นผีตานีใจด
เออ ผีตานีใจดี
ี ใช่
รู้ รู้ด้วยเหรอว่าผีตานี้คืออะไร มันคือผีปกตินั่นแหละ
ใช่ อันนี้คือผีปกติ
อ๋อ
ผีปกติไม่กินไข่
อะกินนะกินนะ
ผีปกติไม่กินไข่
ไม่ใช่ชมพูนะ
สิบสองชั่วโมงผ่านไปเออพี่เบนใกล้เสร็จแล้วนะ นี่ เดี๋ยวเหลือตกแต่งภายนอกนิดหน่อยนะสวยไหม อันนี้เราทำอะไรกันอยู่พี่เบน
ดอกไม้
เขียนอะไรอ๋อ มีต้นไม้ด้วย
ดอกไม้
อ๋อว่าดอกไม้
ฟังไม่รู้เรื่อง
แล้วของ
เดี๋ยวเป็น เดี๋ยวเป็นวัดต้นไม้
พี่โซอะเฮ้ยเด็กที่ไหนเนี่ย ไปแล้ว อะ มาดูพี่โซต่อ
อ่านว่าพ่อหาพ่อหาพ่อหา
พี่โซบอกว่าให้ช่วยระบายนะ ไหนสีน้ำตาลเหรอ สีน้ำตาลอยู่ไหนอะ
อยู่บนผม
แล้วสีอยู่ไหนอะ
สีชมพูอยู่ที่ชุนนะ
อ๋อ
เฮ้ย มันเป็นแบบ
อ่าสิบห้าชั่วโมงผ่านไปโอ้ยใกล้เสร็จแล้วทุกคน ดูของพี่เบนดินี่ พี่เบนเสร็จแล้วเขียนชื่อด้วย
พ่ออยากเอาสีแดงอะ
อะละสบายเลย นิดเดียว เฮ้ย ได้อยู่ สีแดงเราอยู่ที่โต๊ะนะ นี่สีแดงเราจะเสร็จแล้วของโซอะ นี่เหลือคอหน่อยนึง เสร็จแล้ว
แต่ฉันระบายคอก่อนนะ
โอเค
นี่พ่อ
ของเบนก็เสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จ
อ๋อมีพื้นด้วย ยืนบนสนามหญ้าทางอ๋อ นี่พี่โซเสร็จแล้ว ไหนดูดิ ไหนดูหน้าหน่อย โอ้ หน้าเหลืองเลย สวยไหมอ๋อตั้งโชว์เหรอ ตั้งโชว์ ชื่ออะไร
อ่าเจ้าหญิง
เจ้าหญิงอะไร
เจ้าหญิง
ลาบาเซล
เจ้าหญิงหน้าเหลียง
เจ้าหญิงหน้าเหลือง เจ้าหญิงหน้าเหลือง
พ่อแจ๋
แล้วของพี่เป็นอ่ะ
ชมพ่อแต่ดอกไม้มันยังมีชมพู
อ๋อได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเติมที่บ้าน
ไม่เอาไม่เอาเติมตรงนี้ละ
เติมตรงนี้เหรอ
เออเอาแล้วสิ
นี่นะ เสร็จแล้วทุกคนเอาไปคืนพี่เขา เอาแก้วไปด้วยดิ แล้ว คืนครับไว้ไหนเอ่ยเลอะนะ ให้พี่เขาให้พี่เขามาไป ให้พี่ดูตัวอะไรเปล่าเจ้าหญิง
ไม่ใช่ อันนี้ตั้งชื่อว่าหน้าเหลือง
ชื่ออะไร อันนี้ทุกคนเจ้าหญิงเลยนะ
เจ้าหญิงหน้าเหลือง
หน้าเหลืองอันนี้
แคแบ
แคแบร์โอเค เรียบร้อย
มี
ฝากกดติดตาม
กดไล
ไลค์กดแชร์ด้วยกันนะครับ
ค์
บ๊ายบาย
บาย
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
แชร์
กด subscribe ด้วยค่ะ
กด subscribe ด้วยนะครับ